ฮะเป็นจังได๋กับผู้เดียวหมายถึงกับลูก
จะหายเป็น กะที่เฮานอนตื่นสวยก็หายตื่นเช้าก็หายขอยากหายหาย ขอยากหายมาแต่ใจก็หายหัวไปเบิดหมด
โอ้ ห่วยเป็นจังเว้ย
อือ
พอเฮ็ดลิ้นจือปลาเก็บเบิ่งพี่ใหญ่เก็บเบิ่งยกเบิ่ง หันนั่นนั่นเบิ่งเบิ่งหันหน้ามาเบิ่งเฮ็ดลิ้นจือนั่นนั่นแหละเฮ็ดลิ้นจือ
นี่ต้นนี้แห้งดอกไง
อุ้ย
คุณแนมนางเหงามันคุณ
คุณน่ะพี่น้อง เฮ็ดลิ้นจือปลา นี่นี่พี่น้องอุ้ย
แม่นางเหงามัน
นั่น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  มาพ่อเฮ็ดลิ้นจือปลา
แต่เก่าว่ากินเป็นได้เนาะ
ไฮ้ กินเป็นละต้มขมเนี่ยอืมเฮ็ดนี่พี่น้องเฮ็ดลิ้นจือปลาเด้อพี่น้องเด้อ
หอม
อุ้ย ป้าที่เท่าพี่น้อง งามหลายแท้ เฮ็ดลิ้นจือได้นี่เออ น่ะ เดินป่า เฮ้ยพี่น้องได้ของดี นี่ เอ้ยไปต้มกินแก้สารพัดโรคความดันได้นี่ อือปลาใหม่จับซะเนาะ อือ นี่พี่น้อง อือไปเขาปานดงดิบต่อ ตั้งไว้ดีก่อนนะเขาจึงลงมาเนาะ อือ ตั้งไว้ดีก่อนเขาจึงลงมาเอา ว่าสิลงมาหนีอยู่เด้กอมัน พี่น้องเห็ดลิ้นจือพี่น้องจ้าเก็บเก็บพี่น้องเก็บ
แก่แล้ว
เก็บพี่น้องโอ้ยของดีนี่ได้แห้งแก่แห้งดีได้นี่
บอก
เออเก็บไปพี่น้องผู้ใดอยากกินชาชาเห็ดลิ้นจือมาเด้อพี่น้องค่ะ นี่ชาเห็ดลิ้นจือเกิดจากธรรมชาติพี่น้องอ้าที่โทษพี่น้อง อุ้ย พี่น้อง อุ้ยมาเก็บพอ ของดีท่ะพี่น้อง นี่ เออ พี่น้องคุณนะ ปลาดงดิบพี่น้อง โอ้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  โอ้ อุ้ยไปไปต่อพี่น้องไปต่อโอ้ยมีปลานี่มีความอุดมสมบูรณ์ มีหลายมีหลายโผดพี่น้องเดินป่า โอ้พอปลาของดีของดีของดีอยู่นี่พี่น้อง ปลาโตต้มมันจะออกขมๆนี่พี่น้องจ้า อันนี้ ได้มาหอดบ้านพี่น้องเอาไปย่างไฟพี่น้อง เฮ็ดเฮ็ดอันเฮ็ดลิ้นจือพี่น้องได้มาละ
บางคนเอิ้นลิ้นจือบางคนเอิ้นเฮ็ดตี
เนาะ เฮ็ดลิ้นจืออันนี้ก็ เฮ็ดไปครึ่งหนึงแล้วหมายถึงว่าเอามาสับพี่น้อง
ตัวนี้ทำแล้วแล้วนี่
สับสับสับละเอียด
แล้วก็ปรุงปลาใส่
สับละเอียดแล้วก็
ใส่ ใส่ง่า
เอ่อสับละเอียดแล้วก็ มันจะเป็นเนื้อปลาประมาณเนื้อปลาป่นเนาะค่ะป่น อันนี้ก็คือเป็นอาหารเห็ดลิ้นจือ ก็แม่นเนาะพี่น้องเนาะ อืม
อาหารอีสาน
บัดนี้ ยายก็จะสับเนาะยายสินั่งสับสับให้มันละเอียดแบบนี้แล้วก็ไปปรุงพี่น้องไปปรุงก็ไปตำน้ำพริกกันเนาะพี่น้องยายสิเอาเห็ดนี่ตำน้ำพริกเนาะวิธีการของยายเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ คุณแม่ได้เห็ดมายาย
ว่าแล้วโล นี่
ตำให้มันแตกๆตำกับอันซุปอันนี้ก็ก่อนพี่น้อง
เอาเห็ดมันจะแก่แน่ติคันมันบ่แก่แฮ่งแซ่บเด้อเว้ย
นี่ก็คืออาหารที่เฮ็ดให้ผู้เฒ่าสุขภาพดีพี่น้อง
อาหารอีสาน
อาหารจักปีก็ยาย
เจ็ดสิบกว่าสิบกว่าค่ะอาหารอีสาน
เจ็ดสิบแปดเจ็ดสิบเก้า
มีเหือมีแห้งก็แข็งแรงมากินนำกันเด้ออาหารพื้นบ้านอีสานสุขภาพดีสุขภาพหาซื้อบ่ได้ใด
คือหยังล่ะ <laughs> หาซื้อบ่ได้กินอิหยังล่ะ
บ่ได้ตัวเนาะหากิน
กินหยังล่ะกินหยังล่ะ
นี่ล่ะหากินแนวนี่ล่ะกินเห็ดกินสมุนไพรบ่ได้ไปหาหมอหาหมอเจ็ดสิบกว่าปีแล้วมีหยังก็กินเห็นเห็ดก็เอามาผักมาตำอันนี้มันเป็นสมุนไพรชนิดหนึ่งอีก
เป็นสมุนไพรชนิดหนึ่ง
เออหาซื้อบ่ได้สุขภาพนี่หาซื้อบ่มีขายเด้อพี่น้อง
จักปีแล้วน้อยาย
เจ็ดสิบเจ็ดสิบหกแล้วค่ะเจ็ดสิบเจ็ดเข้ามานี่นะมันหั้นบ่ทันถึงเอาเจ็ดสิบหก
<laughs> ไก่เพิ่นก็อยู่หลังบ้านพี่น้อง ไก่ไปไสล่ะบัดนี้ หลายโตคือเห็นที่นั่น
มันอยู่คอกอยู่บ่ทันได้
เออ เลี้ยงไก่
อืม
อืม มา กินอาหารสุขภาพที่ดีพี่น้องค่ะ
นี่แหละสุขภาพดีหาซื้อบ่มีบ่มีซื้อมีขายได้สุขภาพนี่
อืม
ไปหาหมอเพิ่นก็ว่าให้กินห้าหมู่จักแม่นอิหยังห้าหมู่ยายก็บ่รู้จักห้าหมู่ยายก็กินไปแนวนี้ล่ะกินอาหารห้าหมู่เพราะว่า
บัดนี้กินอันตัวนี้แล้ว เป็นจั่งใดบ่ได้กินอาหารหมาหาหมู่กินตรงที่ตำตำกินแล้วมันเป็นจั่งใดล่ะยาย อันใดหันหน้ามาเว้าเบิ่ง
อร่อยมีสุขภาพแข็งแรง
เออ
ถ้ากินได้ก็มีสุขภาพแข็งแรงหาซื้อบ่ได้เด้อสุขภาพนี่หาซื้อนำหมอก็บ่ได้เดะ
อ่า
ก็ก็ไป
สิ่ง สิ่ง สิ่งที่สำคัญก็คือ สุขภาพแข็งแรงบ่เสียเงิน
บ่คันไปหาหมอเพิ่นก็ว่าให้กินของห้าหมู่เด้อยายอะ อิหยังก็สารอาหารห้าหมู่แนวใดน้อสารอาหารห้าหมู่
อืม
ยายก็บ่บ่ทันจักว่าสารอาหารแนวใดห้าหมู่
อืม
มาก็กินผักกินหญ้าไปซั้นแหล้วนี่
อืม เอาไปหยังจั่งสับอีกบัดนี้ยาย
มันบ่หุ่น
นั่นแหละพี่น้อง ของแซ่บ
จับให้มันหุ่น
อา อาหารของคุณแม่เซาะของแซ่บเป็นจั่งซั้นติพี่น้อง สับแล้วเพิ่นก็สิได้ตัวนี้เนาะ เพิ่นก็สิได้ประมาณใส่นำกัน อืม
อันนี้คือหยังล่ะบัดนี้ยาย
อันนี้คือ มะม่วงหาวมะนาวโฮสิตำใส่กันนี้ นี่สิตำใส่กันแนวนี้คันมีคันบ่มีก็ ใส่น้ำธรรมดาใส่พริกธรรมดาเฮาอันนี้ปลาแห้งนี่นี่ปรุงเลยเด้อค่ะเด้อนี่ นี่ปรุงแล้วนี่ นี่นี่ปรุงแล้วปรุงแล้ว มาเด้อมาซีมน้ำกันนี่โอ้ยหาหมูคักๆมัน
ยายเฮ็ดอาหารหาหมู่ ตามหลักโภชนาการ <laughs> ว่ายาย
อืม
พี่น้อง
พี่น้องอันนี้แจ่วมึกปูนหามึงนาวโฮ แต่ก็เลยสิมาตำใส่เห็ด ลิ้นจือ
ตำไปให้มันแล้วเด้อ
อืม คักคักบัดนี้โอ้แซ่บขนาด ม่วงหาวมังนาวโฮสิตำใส่กันนี้ นี่สิตำใส่กันแนวนี้คันมีคันบ่มีก็